ถ้าพูดถึงผู้หญิงอินเดียสวยๆ ในชุดสารีเนี่ย สิ่งแรกๆที่หลายคนนึกถึง นอกเหนือจากเสื้อผ้าหน้าผมที่จัดเต็มแล้ว ก็ต้องเป็นจุดสีแดงๆ ที่อยู่ตรงกลางหน้าผากใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจุดนี้มีความหมายว่าอะไรกันแน่ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้จุดเล็กๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่เครื่องประดับสวยๆ แปะไว้เฉยๆ หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ ก่อนจะไปเจาะลึกถึงความหมายต่างๆ เนี่ย อย่างแรกเลย เรามาทำความรู้จักชื่อเรียกที่ถูกต้องของมันกันก่อนดีกว่า เจ้าจุดนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่าบินดี้ค่ะผม คำนี้มาจากภาษาสันสกฤตโบราณเลยนะ คือคำว่าบินดู ซึ่งแปลตรงๆตัวเลยว่า หยดหรือจุดนั่นเองครับ ง่ายๆแบบนั้นเลย ใช่เหรอครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับสวยๆทั่วไปนะ แต่ความหมายของมันเนี่ยหยั่งรากลึกไปในศาสนา วัฒนธรรม แล้วก็สังคมของชาวฮินดูเลยทีเดียวครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ความหมายแรกที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นก็คือความหมายในแง่ของสถานะการแต่งงานเนี่ยแหละครับ ตามธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวฮินดูเลยนะครับ บินดี้ที่เป็นสีแดงสดเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกชัดเจนเลยว่า ผู้หญิงคนนั้นแต่งงานแล้ว หรือว่ามีสามีแล้วนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องเป็นสีแดงด้วยล่ะ ก็เพราะว่าสีแดงที่ทำมาจากผงที่เรียกว่ากุมกุมเนี่ย ในความเชื่อฮินดู ถือว่าเป็นสีมงคลสูงสุดเลยครับ มันเป็นสีของศักติ หรือพลังอำนาจของผู้หญิง แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย โอ้โห ความหมายดีมากๆเลย ซึ่งความแตกต่างตรงนี้เนี่ยชัดเจนมากเลยครับสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วที่เขาเรียกว่าสุฮากัน การแต้มบินดิสีแดงก็เหมือนเป็นสิริมงคล เป็นคำอวยพรให้สามีมีอายุยืนยาว แต่ในทางกลับกันนะครับ ตามธรรมเนียมโบราณเลย ผู้หญิงที่เป็นม่ายเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้บินดิสีแดง อาจจะไม่แต้มเลย หรือใช้แค่จุดสีดำเล็กๆ แทน เพื่อแสดงถึงการไว้ทุกข์ครับ และที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือบทบาทของมันในพิธีแต่งงานครับ บินดิเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในเครื่องประดับมงคลทั้งหมด 16 อย่าง ที่เรียกว่าโสฬส ศฤงคาร ที่เจ้าสาวชาวฮินดูจะต้องประดับในวันแต่งงาน คือเป็นหนึ่งในเซตของสำคัญเลยล่ะครับ เอาละครับ นอกจากความหมายทางสังคมที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย บินดิยังมีความสำคัญในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก คราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความหมายทางจิตวิญญาณ ซึ่งถือเป็นแก่นแท้ดั้งเดิมของสัญลักษณ์นี้เลยก็ว่าได้ครับ ความหมายที่แก่นแท้ที่สุด ดั้งเดิมที่สุดของบินดิ ก็คือความหมายทางจิตวิญญาณนี่แหละครับ สังเกตไหมครับว่าตำแหน่งที่เขาแต้มบินดิกันเนี่ย จะอยู่ตรงระหว่างคิ้วพอดีเป๊ะ ซึ่งตามความเชื่อของฮินดู ตรงนั้นคือตำแหน่งของอัชฌา จักระ หรือที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีในชื่อ ตาที่สามนั่นเองครับ ทีนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ตาที่สามเนี่ยมันไม่ใช่ดวงตาจริง ๆ ที่เรามองเห็นด้วยเนื้อหนังนะ แต่มันคือดวงตาแห่งปัญญาครับ เป็นเหมือนศูนย์กลางของสติปัญญา สมาธิ แล้วก็การหยั่งรู้ทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นการแต้มบินดิลงบนตำแหน่งนี้เนี่ย มันก็เลยเปรียบเสมือนการเปิดหรือกระตุ้นตาที่ 3 ให้ทำงาน มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ ให้คนคนนั้นมีสติอยู่เสมอ ให้มองโลกด้วยปัญญา แล้วก็เชื่อกันว่าช่วยรักษาพลังงานดีๆ ไว้กับตัวด้วยครับ เราจะเห็นเรื่องนี้ได้ชัดเจนในพิธีบูชาหรือที่เรียกว่าปูจาครับ ที่พราหมณ์มักจะเจิมผงสีแดงนี้ให้กับทุกคนที่เข้าร่วมพิธี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะ ซึ่งสำหรับผู้ชายเนี่ยเราจะเรียกว่าติลัก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการมอบพรจากพระเจ้า แล้วก็เป็นการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายนั่นเองครับ ทีนี้จากความเชื่อโบราณ เรามาวาร์ปกันสู่ยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันว่าสัญลักษณ์เก่าแก่นี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการไปเป็นยังไงบ้าง คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยการแต้มบินดี้จะใช้ผงกุมกุมซึ่งต้องใช้ความประณีตมากๆเลยนะครับ แต้มให้กลมสวยทุกเช้า แต่ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบแบบนี้ เพื่อความสะดวกสบาย สติกเกอร์บินดี้ก็เลยเกิดขึ้นมา แล้วก็ได้รับความนิยมแบบถล่มทลายเลยครับ แล้วการมาของสติกเกอร์นี่แหละครับ ที่เหมือนเป็นการเปิดโลกใบใหม่ให้กับบินดี้เลย เพราะตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องประดับแฟชั่นที่ใครๆก็ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิง หรือผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน มีสีสัน มีรูปทรงเป็นล้านแบบให้เลือก match กับเสื้อผ้า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นอินเดีย ให้กับผู้คนทั่วโลกได้ภาคภูมิใจครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากทั้งหมดที่เล่ามา จะเห็นได้เลยว่าบินดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดธรรมดาธรรมดาจริง ๆ แต่มีความหมายซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมากๆ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักรอบนะครับ ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะ บินดี้มีความหมายหลักๆ อยู่ 3 ชั้นด้วยกันครับ ชั้นแรกในมิติทางจิตวิญญาณ มันคือสัญลักษณ์ของตาที่ 3 ชั้นที่ 2 ในมิติทางสังคมแบบดั้งเดิม บินดี้สีแดงคือเครื่องหมายของการแต่งงาน และชั้นที่ 3 ในยุคปัจจุบัน มันได้กลายมาเป็นแฟชั่น และสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนั่นเองครับ มีคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ ว่าแล้วแบบนี้ผู้หญิงอินเดียทุกคนเลยหรือเปล่า ที่จะต้องแต้มบินดี้ คำตอบก็คือ ไม่จำเป็นเสมอไปครับ เพราะว่าการสวมบินดี้เนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวฮินดูเป็นหลัก แต่ในประเทศอินเดียเนี่ยโอ้โห มีความหลากหลายทางศาสนาสูงมาก ยังมีทั้งชาวมุสลิม ชาวคริสต์ ชาวซิก และศาสนาอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งแต่ละศาสนาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่เราได้เห็นผู้หญิงอินเดียที่มีจุดบินดิสวยๆ อยู่บนหน้าผาก ไม่ว่าจะเป็นจุดสีแดงแบบดั้งเดิม หรือเป็นสติกเกอร์เก๋ๆ ตอนนี้เราคงไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่จุดธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะในจุดเล็กๆ นั้นน่ะ มันบรรจุไว้ทั้งประวัติศาสตร์ จิตวิญญาณ แล้วก็วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปี ทั้งหมดนี้ถูกย่อส่วนลงมาเหลือเพียงจุดเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ